ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆ ท่านเลยนะครับ ครับ วันนี้ผมก็จะเดินทางไปหาท่านผู้เฒ่านะครับ ก็จะไปดูว่าไอ้ด้วนมันยังมีชีวิตอยู่อีกหรือเปล่านะครับ หรือว่าป่านี้ถูกท่านผู้เฒ่าเด็ดหัวมันไปแล้ว ก็ยังไม่รู้ว่าชะตากรรมมันเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดู ถ้าเกิดว่ามันยังมีชีวิตอยู่ มันยังไม่ปริปากพูดนะครับ ว่าไอ้จอมขมังเวทซึ่งเป็นอาจารย์ของมันอยู่ที่ไหนนะครับ ก็จะไปเค้นสอบถามมันดูนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่พูด ก็กะว่างานนี้ ก็จะไม่เก็บมันไว้แล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะเดินทางเข้าไปหาท่านผู้เฒ่ากันเลยนะครับ พี่ๆ คนไหนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ ครับ ก็นี่ผมก็มา ครับ นี่ผมก็มาถึงป่าบริเวณที่ท่านผู้เฒ่าอยู่แล้วนะครับ ก็วันนั้นผมกับท่านผู้เฒ่าได้จับไอ้ด้วนไว้นะครับ ก็เค้นสอบถามมัน มันเองก็ไม่ยอมปริปากที่จะพูดนะครับ ว่าไอ้จอมขมังเวท ซึ่งเป็นอาจารย์ของมัน มันก็ไม่ยอมบอกนะว่าที่อยู่ของอาจารย์มันอยู่ที่ไหนนะครับ วันนี้ผมก็จะเข้าไปดูว่าไอ้ด้วนมันปริปากพูดออกมาแล้วหรือยังนะครับ ถ้าเกิดมันยังไม่พูดความจริงออกมา ผมก็จะไม่ลีลาลังเลแล้วนะครับ วันนั้นผมกับท่านผู้เฒ่าเค้นสอบถามมันอยู่ตั้งนานนะครับ มันก็ไม่ยอมพูดนะครับ ยังไงรอบนี้ ถ้าเกิดว่ามันไม่ยอมพูด บอกสถานที่อยู่ของอาจารย์มันนะ ผมจะให้ท่านผู้เฒ่าของผม ได้จัดการกับมันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้ ไม่รู้ว่ามันยังมีชีวิตอยู่อีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ท่านผู้เฒ่าก็จับมันมัดไว้ ให้มันอดข้าวอดน้ำนะ ถ้าขืนมันไม่บอกมันก็คงจะอดตายไปแล้วแหละป่านี้ นี่ก็ใกล้ถึง ตรงบริเวณสถานที่ ที่ผู้เฒ่าอยู่แล้วนะครับ คิดว่า โอ้ผมเห็น ท่านผู้เฒ่า นั่งอยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปหา ท่าน ก่อนนะครับ ครับนู่นนะครับทุกคน ท่านผู้เฒ่ากำลังนั่ง บำเพ็ญ ตัวอยู่ทางโน้นนะครับ ทุกคนนะผมมาถึง ที่ท่านผู้เฒ่าอยู่แล้วนะครับ ท่านผู้เฒ่า โอ้ครับนุ่นนะครับ ผมมาหาท่านผู้เฒ่าแล้วก็จะมาดู ไอ้ด้วนด้วยครับ ครับทุกคนท่านผู้เฒ่า นั่ง อยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปสอบถาม ดูว่า ไอ้ด้วนมันยังมีชีวิตอยู่อีกหรือเปล่านะครับ ก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะ ผมคิดว่าถ้ามันยังมีชีวิตอยู่ มันก็คงเก่ง มากเลยทีเดียว เงียบสงบเลยนะครับท่านผู้เฒ่า
ต้องอยู่แบบนี้ สบายดี เป็นไงมาไงล่ะ
ก็กะมาหาท่านผู้เฒ่านี่แหละครับก็จะมาดูว่า ไอ้ด้วนมันได้ปริปากพูดความจริงออกมาแล้วหรือยัง
มันก็ไม่ยอมบอกสักที กูก็เลยจับมันลงหม้อแล้วฝังดิน
โอ้ทุกคนนะครับ ก็ ท่านผู้เฒ่าได้จับไอ้ด้วน ลงหม้อฝังดินไปแล้วนะครับ
แต่ไม่ต้องเป็นห่วงมันคงไม่เป็นอะไรหรอก เดี๋ยวกูก็ลองถามมันดู ถ้ามันตอบ กูก็จะยอมปล่อยมันออกมา แต่ไอ้นั่นปากแข็งมากเลย
แล้ว
ไม่ยอมพูดเกี่ยวกับลูกพี่มันสักอย่าง มันคงจะรักลูกพี่มันน่าดู
ก็น่าจะประมาณนั้นแหละครับ ตั้งแต่เราจับมันได้ เห็นสอบถามความจริงมันก็ไม่พูด แล้วทีนี้ท่านผู้เฒ่าจะเอายังไงดี กับอาจารย์มันครับ
ต้องลองคิดดูใหม่ก่อน
ผมว่าถ้าขืนปล่อยไว้แบบนี้มันก็อันตรายเหมือนกันนะครับอาจารย์ท่านผู้เฒ่า
มันอาจจะแว้งมาทำร้ายเราได้
ใช่ตอนเราจะต้องเก็บมันตอนที่ ลูกสมุนมันไม่อยู่ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าลูกสมุนมันอยู่ก็จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือ ช่วยมันได้อีกหนึ่งแรง
เดี๋ยวก็ต้องลองปล่อยมันดูแล้วถามมันอีกครั้ง ถ้ามัน ไม่ยอมตอบก็ปล่อยมันไว้แบบนั้นแหละ
ขังมันไว้นึงอย่างนั้นได้ก็ดีเหมือนกันนะท่านผู้เฒ่าไม่ให้มันออกมาละลานใครอีก
แต่ถ้ามันยอมกลับใจได้ก็ต้องปล่อยมัน เพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นบาปต่อเรา กูก็ไม่อยาก ทำร้ายใคร
ครับท่านผู้เฒ่า
เดี๋ยวไอ้นี่เอ็งแน่ใจไหมว่ามีคนตามเอ็งมาไหม
ผมเดินสำรวจมาเส้นทางตลอดเลยนะก็ คอยพยายามสังเกตดูก็ไม่พบ ก็ไม่เจอใครนะ
แต่ข้ามี ลางสังหรณ์แปลกๆ
มันก็อาจ บางสิ่งบางอย่างที่ผมเองก็อาจมองด้วยตาเปล่าก็ไม่เห็นเหมือนกันนะครับ
กูรู้สึกว่าเหมือนมีคนแอบจ้องมองเราอยู่ กูมีลางสังหรณ์ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ผมก็เดินมาผมก็รู้สึก เหมือนมันมี อะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนกันนะแต่ผมก็ คอยมองดูรอบๆก็ไม่เห็นนะ หรือว่าท่านผู้เฒ่า พบสิ่งแปลกปลอม สะกดแอบสะกดรอยผมมา
อาจจะเป็นได้ ไม่แน่ก็ อาจจะเป็นลูกพี่มัน
เอาอย่างนี้ดีกว่าท่านผู้เฒ่าเดี๋ยวหาว่า เดี๋ยวเรามา สังเกตดูอีกทีว่ามันมีอะไรคอยติดตามผมมา
กูว่ามันไม่ได้ติดตามมึงมาหรอก มันมานั่งแอบดูเรานานแล้ว กูว่ามันเริ่มมีลางสังหรณ์แปลกๆแล้ว
ท่านผู้เฒ่า พบเห็นอะไรครับ
เดี๋ยวกูจะลองให้มึงขึ้นไปดู
ได้ครับท่านเฒ่า
มึงลองเดินขึ้นไปดู ว่ามันน่าจะคอยสะกดรอยตามเราอยู่
ทางด้านนี้ใช่ไหมครับ
อืม ระวังตัวด้วย ถ้าเป็นลูกพี่มันน่าจะไม่ใช่คนธรรมดา กูมีลางสังหรณ์แปลกๆ
เฮ้ยท่านผู้เฒ่า นี่ไงเฮ้ยใครวะ
มึง ลูกน้องกูอยู่ไหน
ท่านผู้เฒ่ามันอยู่ตรงนี้เอง
มึงไม่ต้องมาถามหาลูกน้องมึงหรอก กูจับมันถ่วงหม้อไปแล้ว
มันแอบอยู่ตรงนี้เองท่านผู้เฒ่า
อย่าเข้าไปใกล้มัน
ถ้ามึงปล่อยลูกน้องกู กูจะเลิกรังควานพวกมึง
กูไม่ยอมปล่อยลูกน้องไปหรอก
ที่แท้ก็ไอ้จอมขมังเวทมันมาทวงตาม ลูกน้องมันคืนนี้เอง
ถอยออกมา
ปล่อยลูกน้องกูเดี๋ยวนี้
กูไม่ยอมปล่อยหรอก
ถ้ามึงปล่อยลูกน้องกู กูจะเลิกรังควานพวกมึง
คำพูดมึงไม่น่าเชื่อถือ ถอยออกมา
พวกมึง กูต้องกลับมาช่วยลูกน้องกู
คำพูดมึงมันไม่น่าเชื่อถือ แบบมึงเนี่ยน่าจะกลับมาเป็นคนดีได้ กูว่ามึงไม่มีทางหรอก
ลูกน้องกูอยู่ที่ไหน
ท่านผู้เฒ่ามันมาถามหาลูกน้องมันนะ
กูจับมันฝังดินไปแล้ว ไม่ต้องกลัวมันเข้ามาในม่านอาคมของกูไม่ได้หรอก
มึงพาลูกน้องกู มึง
แล้วมึงจะเป็นคนต่อไปที่จะได้ลงหม้อ มึงแอบสะกดรอยตามมา2 วันแล้วใช่ไหม
กูไม่กลัวพวกมึงหรอก
ข้าว่ามันน่าจะสะกดรอยตาม กินลูกน้องมันมาได้2 วันแล้ว
เอาแบบนี้นะท่านในเมื่อมันปรากฏตัวออกมาให้เห็นแล้ว เราก็เก็บมันไว้เก็บมันเลย
มึงก็ลองดู ขึ้นไปเอามีดแทงหัวใจมันให้ได้ ระวังตัวด้วยไอ้หมอนี่มันไม่ธรรมดา
พวกมึง อย่าเข้ามา
ระวังด้วยไอ้หมอนี่มันหายตัวได้นะ
มึงคิดจะมาตามทวงเอาลูกน้องมึงคืนใช่ไหม ไม่มีทางหรอก
ถ้ามึงกลับเป็นคนดีได้กูก็คงจะปล่อยให้มึงไป
พวกมึง
ไหนๆก็เจอมึงแล้ว แต่วันนี้กูจะไม่ปล่อยมึงกลับไปแน่ วันนั้นมึงแอบตามกูทีอีกแล้ว กับลูกน้องของมึงอะ
เข้าไปก็ระวังตัวด้วย แทงตรงขั้วหัวใจมัน
อย่าเข้ามา ไม่งั้นมึงตาย
ถ้ามึงโดนมีดอาคมกูเข้าไป มึงน่าจะเจ็บหนักหลายๆวันเลยกู เข้าไปเลยอย่าไปกลัวนะ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
จับมึงไป
ปล่อยกูนะมึง
จับมันไว้ จับมัน
หนีไปไหน ท่านพ่ออย่าให้มันหนีไป ไล่มันให้ได้เดี๋ยวก่อน เราจะตามผู้เฒ่า ขึ้นไป ดูมันก่อนนะครับ มาไงท่านผู้เฒ่า
มันหายไปแล้ว
มันหายไปทางไหน ก็เมื่อกี้มันวิ่งผ่านมาตรงนี้นี่ เฮ้ยแล้วว่ามันมุดหิน ไอ้แถวนี้มันมีรูหรือเปล่าวะ
กูก็ไม่แน่ใจ กูว่ามันคงใช้คาถาบังตัวของมัน
เมื่อกี้นี่ผมก็แทงมันเข้าไปเต็มๆเหมือนกันนะ แต่มันก็ผลักผมกระเด็นออกมาเลยอ่ะ
มันก็แกไม่ค่อยมีแรงจะสู้มัน
เฮ้ยมันไปทางไหนแล้ววะ
เมื่อกี้มันเข้ามาทางนี้นี่แหละ
ว่ามันหนีไปได้ไม่ไกลหรอกเท่า
มันคงจะใช้วิชาของมัน หนีไปแล้วมั้ง แต่กูว่ามันคงน่าจะเจ็บนัก
เฮ้ยมันไม่น่าเป็นไปได้นะท่านผู้เฒ่า
ไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว ไม่เป็นห่วงแล้ว กูเจอผ้าโพกหัวมัน นี่ไง
ไหนท่านผู้เฒ่า
เดี๋ยวกูจะเอาผ้าโพกหัวมันเนี่ยกลับไปทำพิธี แล้วก็ทำของใส่มัน
ใช่ใช่อันนี้เป็นผ้าโพกหัวของมันนะเมื่อกี้เนี่ย ช่วงที่ผมเข้าไปปะทะกับมัน ผ้าโพกหัวมันหล่น เดี๋ยวท่านผู้เฒ่าจะเก็บเอาไปทำพิธี
งานนี้มันอาจจะไม่รอด ถ้ารอดได้ก็ คงจะยาก เพราะเมื่อกี้มึงก็แทงไปตั้งหลายที่ เดี๋ยวกูจะกลับไปทำพิธี
ครับท่านผู้เฒ่า
จัดการมัน แล้วค่อยเรียกดวงวิญญาณมันกลับมา
ได้ครับท่านได้ ผมคิดว่าตอนนี้มันยังหนีไปไหนไม่ได้ไกลหรอกนะ หรือว่ามันมุดไอ้รูนี้เข้าไปหรือเปล่าวะ เอ๊ะเมื่อกี้มันก็มาทางนี้นี่นะ
มันคงจะใช้วิชาหายตัว แล้วก็หนีไป แต่มันทิ้งของมันไว้คราวนี้ มันคงไม่รอด มันน่าจะรู้ชะตากรรมมันดี
ครับทุกคนนะ เอาเป็นว่าตอนนี้ท่านผู้เฒ่าก็ได้ผ้าโพกหัวที่มันใช้ ไว้โพกหัวของมันนะท่านผู้เฒ่าก็จะเอาผ้าผืนนี้ ไปทำพิธี เพื่อ เรียก สะกดดวง วิญญาณของมันไว้นะครับเพื่อไม่ให้มันย้อนกลับเข้ามา เพื่อที่เราจะได้จากการเก็บมันไปเลยนะครับ
คืนนี้กูจะทำพิธี ต้ม ผ้าโพกหัวมัน มันจะได้ร้อนเหมือนไฟเผา เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน กูจะดูว่ามันจะหนักเอ้ยจะหนีไปไหนได้
ครับทุกคนนะครับ ก็ ไอ้จอมขมังเวท ก็ซึ่งถูกผมแทงเข้าไปอย่างเต็มๆเลยนะครับมันก็ยังหนี เอาตัวรอดออกไปได้อีกนะครับ ก็ตอนนี้ท่านผู้เฒ่าก็ได้เก็บผ้าโพกหัวของมันมาทำพิธี ครับก็ท่านผู้เฒ่าก็ได้เก็บผ้า โพกหัวของจอมขมังเวทไว้นะครับ เพื่อที่จะกลับมาทำพิธี ในคืนนี้นะครับ เพื่อปลุกเสก สะกดดวงจิตของมันไว้นะครับ เพื่อที่เรา จะได้เก็บมัน ก็ให้มันปรากฏตัวย้อนกลับมาอีกนะ เดี๋ยวยังไง ผมจะให้ท่านผู้เฒ่าได้ทำพิธี กันเลยนะครับตรงนี้ก็เพื่อไม่ให้เสีย เวลาในการทำพิธี เดี๋ยวผม ก็จะนั่งอยู่ใกล้ๆท่านผู้เฒ่าตรงนี้นะครับเพื่อดูบริเวณ รอบๆ ข้างให้กับท่านผู้เฒ่านะครับเพื่อมีใครมาแอบมองหรือมีใครมารบกวน ช่วงที่ท่านผู้เฒ่ากำลังทำพิธีนะครับ ครับทุกคนนะครับก็ตอนนี้ท่านผู้เฒ่าก็ได้นั่ง สมาธิ ทำพิธี อยู่หลายชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอให้พิธีของท่านเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่นะครับ ย้อนกลับมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่า ไอ้จอมขมังเวทที่ ถูกท่านผู้เฒ่ากับผมเล่นงานไป กลับมา